โอ้ย พี่น้อง เบิ่งบ่าวคอนสิสาดกล้องให้เบิ่งนะครับ ขาเพิ่นเป็นเหลืองๆ ขาวๆ ผม เอ้ย เอา หมู่นี้พี่น้อง จุ่มนี่
เอาดอกได้ดี
ดึงเลยแม่แซม มีดในกระเป๋า
โอ้ย
กิโลเนาะ พอข้างทางเนาะ
จ้า แม่แซมเก็บเห็ดแล้วจ้ะ อุ้ย ออนซอนค่ะจ้ะพี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะ บ่ได้ตัด
ครับพี่น้อง
ออนซอนให้จ้ะพี่น้อง เกิด
สวัสดีครับ สวัสดีครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอาเบิดสู่ผู้ทุกคนครับ เอฟซีในประเทศและต่างประเทศนะครับเนาะ ผมกับบ่าวคอนกับแม่แซมครับผม ในวันที่เท่าไหร่แม่แซม
ในวันที่ 24 กรกฎาคม 2567 จ้า
มื้อนี้บ่าวคอนกับพาพี่พาน้องเข้าป่าคือเก่าครับผม แต่ว่าเปลี่ยนหมายเนาะแม่แซมเนาะ
จ้า
หมายเฮาก็มาทางบ้านสังหอมครับผม เขตตำบลไหคา อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลเฮาครับผม มาฮอดหมายก็ตี 4 เนาะแม่แซมเนาะ
จ้า
ตี 4 กว่าๆ ครับผม ไปลุ้นไปรับชมกันเลยครับ ว่าบ่าวคอนเปลี่ยนหมายใหม่สิโชคสิหมานเฮ็ดหยังแหน่ครับผม ไปครับผม
ไปเลยจ้า
ผึ้งข้าวดงครับผม ดอกเดียว
หักจ่อย
ข้าวดงครับพี่น้อง ได้เก็บนำ ได้เก็บนำหมู่เขาเนาะแม่แซมเนาะ
จ้า
มื้อนี้เข้าป่าสองคนครับผม
ดอกงามตัว
ช่วงนี้ก็ตี 4 กว่าๆ แล้วครับ มื้อนี้เปลี่ยนหมายเนาะ แม่แซม
ใส่ละบ่าวคอน
โอ้ย
โอ้ย
บ่าวคอนเข้าไปบ่ได้
แม่บ่ทันเห็นอยู่
อีกดอกครับพี่น้อง ดอกงามๆ ครับพี่น้อง แกงหวานแม่แซม
จ้ะ
ต่างกันบ่าวคอนแนมบ่เห็น
สองดอกเนาะ
จุ่มละดอกสองดอกเนาะ
จ้า
งามเลยครับผม โอ้ เสียงรถก็วุ่นวันวุ่นวันเลยเนาะแม่แซม
จ้า
แจ้งเลยกอมัน
ได้ดอกหนึ่งเด้อ
โอ้ นี่แม่แซมมีดอกหนึ่ง
แม่น
แนมเป็นดอก ดอกดำก็แนมยาก แต่ว่าขาเพิ่นแนมง่ายอยู่เนาะ แต่เห็นขา
จ้ะ ขาสีขาว ดอกสีดำ
หมู่นี่พี่น้อง ใหญ่เติบพี่น้องแม่แซมเนาะ
จ้ะ หลายดอกอยู่
สวยๆ งามๆ ดอกดำๆ พี่น้อง
หายาก
ขาวๆ โอ้ย ของหวาน
บ่แม่นหยังดอก แมงเจาะเพิ่นแล้ว โอ้ย
นั่นแม่แซม ดอกหนึ่งเห็นแต่ขาเพิ่นขาวๆ ใต้ไม้ บ่
โอ้ย พี่ พี่
โอ้ นอน
สองดอกจ้ะพี่น้อง
แต่เห็นดอกหนึ่งได้เรื่องแล้วเนาะ
นอนเฮ็ดคูลูอยู่ เดี๋ยวใส่กระตาก่อนดีกว่า
ใส่ตาแล้วเอาดอก
งามๆ เลย เดี๋ยวไต่ไม้ดอกหนึ่ง
ไม้ยังบ่เคยมาหาจักเทื่อเนาะ
จ้ะ
กำลังมาเทื่อแรกครับผม แต่ว่ายามเห็ดบนดินเข้ามาอยู่เนาะ
จ้ะ
คุณไม่แซ่บนะ หมองไฟบ่ฮ้อนลง นี่ เออ นั่นต่อมือเหรอ เอาไป นั่น ดอกใหญ่
ๆ ได้จัมโบ้อยู่บ่
ดูเลย ทาง
พี่น้อง
ตาสะออนฮะ
มันสอนเด้อจ้ะ แกงแซ่บๆ จ้ะนี่ โอ้ย
การรอคอยมาถึงแล้วเนาะ
จ้ะ
เห็ดผึ้งข้าวดง
เบิดละบ่ห่มนี่
เบิดแล้ว ผมป้าดพี่น้อง
งามบ่
ตาสะออนดอกเพิ่นแฮงครับ ดอกใหญ่ๆ ขามุกๆ โอ้ย เอาทางพี่แม่แซ่บมาดิ ดอกนี้บ่าวคอนเตะไม้ไปตำเพิ่นดอกปีนออก
เสียความงามเบิดเลย
แกงนี่ โอ้ย ความหวานบ่ต้องพูดเลยครับ นี่หอม เห็ดผึ้งอีมุมเพิ่นว่า เห็ดผึ้งข้าวดง เห็ดผึ้งแมงมีเพิ่นว่าพี่น้อง สองดอกนั่น ดอกใหญ่ๆ พู้นครับ อีกดอกหนึ่ง เอาดอกนี้ก่อน ใกล้ๆ แต่ว่าถ้าได้เห็นดอกหนึ่งแล้วเนี่ย มึงขาเพิ่นว่ามันแม่แซม
มองแน่ล่ะพี่น้อง มันซ่อนบ่จ้ะ แม่นจ้า
น้องป๊าด เป็นนานเลยบาด ป๊าด นานผักบัวพี่น้อง โอ้ย พี่น้อง เบิ่งบ่าวคอนสิสาดกล้องให้เบิ่ง มันขับขาเพิ่น เป็นเหลืองๆ ขาวๆ ผม
ป๊าด
เอ้ย เอาหมู่นี่ เอาดอกนี้ก่อนพี่แซม ใกล้ๆ นี่ๆๆ ใกล้ๆ บ่าวคอน โอ้ย บ่าวคอนอยู่ถือใจแฮงเด้อ เหมือนพี่น้อง ยิ้มเปื่อยๆ แล้วมื้อนี้ สิได้ปิดตามาจากแม่แซมหมู่นี่
เนาะ
เฮ้ย
ถ้าพ้อก็พ้อเป็นหมู่เนาะ
อลังการหมู่นี่ เอาขางแม่แซมก่อน ขยับมาแม่แซม
เดี๋ยวๆ
หมุนปลา นี่ตีน นี่ตีนแม่แซม เอานี่ตีนก่อน เปิดกระมืดแน่เนาะ เนี่ยบ่ค่อยเห็นดีปานใดเด้อครับพี่น้อง นี่ เห็นบ่ เอา มาพี้ มาพี้ปั๊บ ค่อยไปหมู่ใหญ่ เอา ย่างมาทางนั่นล่ะ เออ สวยๆ ใหญ่ๆ
ปาด
เต็มคาราเบลแล้วแม่แซม นี่แม่แซม ค่อยๆ ตีนให้ฟัง เออ ตัดข้างหันเลย ไป ขยับข้างแม่แซมบาด
ดอกพอดีงามเลยจ้ะพี่น้อง
บ่าวคอนสิสาดให้เบิ่งอีก บ่าวคอน โอ้ย คือมาโปดแท้ เก็บเลยแม่แซม โอ้ย บ่าวคอนเลยตามซอน
ออนซอนเนาะ
เป็นนานเลย ดอกหน่อยๆ ก่อน เอานี่แม่แซม มันจะพูด เอานี่ก่อน เอานี่
แพ็คคู่ ดอกน้อยก็ยังมีอยู่เนาะ
แม่น เอาขยับมาท่าน โอ้ย ผมใหม่กันแล้ว เอาของเลยของไปแปะ อ่ะ ต่อไปครับ โอ้ แนวขามันยังเป็นเรื่องอยู่ เขามาทางนี้ไหมครับ
เขาเบิ่งแต่
ตรงไหนเป็นทีขนาดน้องมึงนี่ ได้ปะ ถึงปะ เดี๋ยวบ่าวคอนตัดกล่องเข้าไปมองครับ
เปลี่ยนทางเนาะ
เปลี่ยนทางใหม่
คนละฝั่งจ้ะพี่น้อง
อุ้ย หอมขนาดนั้นแม่แซม
จ้ะ
หอมห่วยๆ เลย
แม่นเบิดตัวนั้นบ่าวคอน
แม่นเบิดติละแม่ บอกครับผม บ่าวคอนไปบ่ได้ เป็นกีบแฮง สามดอกแม่แซม
สะออนแฮงหมู่นี่ ฮ่มเดียวเนาะ
ฮ่มเดียวก็ว่างหันครับผม
ฮ่มใหญ่เด้
ใส่ใบตองก็มี เปิดใบตองออกสอง ปึ๊บ
สวยจังเลย
เอากระต่ามาพี่เห็นออกมึงน้ำนะ ผม คุณให้เตรียมดอกหนึ่ง
อึ๊บ ของอย่างนี้ได้
เอากระต่ามาพี่ให้น้องมึงนะ
นี่ดิ
นี่พี่น้อง มีแต่เขาล้วนๆ เลยเนาะ
จ้า ถ้าแม่นมันแจ้งเนาะ เฮาสิหาง่าย
แม่นครับผม เดี๋ยวเอามาสองตาอยู่มื้อนี้
แต่ว่าเห็ดเพิ่นกะดอกดำดำ
มาสองตาอยู่ บ่ต้องตื่น <laughs> เต็มแท้มื้อนี้สองตา
อ่อนซ้อนแฮงเด้อจ้าพี่น้อง โอ้ ดอก
ย่างไปเลย บ่าวคอนไปบ่ได้เลย ดอกน้อยที่ไต่ไว้ไว้จ้ะ
ฮ่มนี่พ้อหลายดอกอยู่เด้อจ้าพี่น้อง
เอาเลยจ้ะ บุญเนาะ
ดอกนะ งามงามเลย เกิดอยู่ข้างทางเนาะ
ข้างทาง พี่น้องเขาต่างหมด
ขาขาวๆ อวบๆ จ้ะพี่น้อง โอ้ย มาก่อน
เห็นแต่ขามันเป็นขาวๆ สิ
งามค่ะ
โอ้ย นี่แต้มเอาดอกคุณก่อน จ้าพี่ สมการรอคอย ดอกคุณก่อน
อีกสามดอกจ้า เอ้ย
อีกสองดอกไหมท่าน เสียงนกก็ฮ้องแซวล่ะ
เนาะ แจ้งแล้วเด้
แจ้งอยู่แต่ว่ายังมืด
โอ้ย ออนซอนหลายจ้ะพี่น้อง จะเป็นงามค่ะ
อ่ะ ขึ้นมาพี่ เป็นแต่ขาเพิ่นเป็นขาวๆ พี่น้อง
ดอกตะเปาะ ได้อีกดอกหนึ่ง
โอ้ ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง ทางมา โอ้ย
ประมาณ 10
โอ้ย เนาะ พี่ครับ
เอาดอกนั้นเลยก็ได้
เหยียบได้ไหมแซม
เห็นอยู่
เอาใกล้ๆ ก่อน
น่ะ ดอกน้อยก็มี
แม่แซมนี่ใจฮ้อนขนาดเลย บ่ได้เก็บเห็ดดนละ
จ้ะ ม่วนเด้อจ้ะพี่น้อง มาพ้อจังซี่เนาะ
โอ้ย กะม่วนแล้วเนาะแม่แซม
ถ้าเพิ่นออกมาสั่น
เนาะ
มื้อใด
นึกว่าสิ นึกว่าสิบ่ได้เก็บ
จ้ะ เพิ่นออก เพิ่นก็ออกเป็นหมู่
บางคนหิวข้าวบ่ ท้องคือฮ้องจอกๆ
เก็บกะม่วน
นะ ดอกหนึ่งนอนอยู่แม่แซม ข้างๆ กัน
ไป
คุณพี่ เห็นแล้วบ่
โอ้ย
พี่
ยังบ่เห็น
พี่ พี่ อีกสองดอกครับพี่
สามดอกก่อน
โอ้ย
แพ็คคู่ พุ้นน่ะ งามๆ จ้ะพี่น้อง อ่อนซ้อนหลาย ม่วนแฮงพุ้นนี่ โฮมเดียวเนาะ
ออกอ้อมแอ้มกันอยู่เนาะ
จ้ะ อีกสองดอกจ้า ปาดโถพี่น้อง อ่อนซ้อนขา ขาใหญ่ๆ อวบๆ จ้ะ
กินไม่แซ่บไหม มา ขอทายเนาะ ว่าแต่พ้อดอกหนึ่ง
จ้ะ พ้อดอกหนึ่ง เห็นสี่ห้าดอกอยู่
แต่ว่าแจ้งมาสิเห็นบ่ล่ะ แม่แซมบ่ได้ไต่ไฟ อ่ะ ดอกหนึ่งแม่แซม
เห็ดเผิ้งแมงมี เห็นบ่ แมงมีเริ่มมาแล้ว ตรงนี้พ้ออยู่สี่ห้าดอกเนาะ ดอกงามคักเด้อจ้ะพี่น้อง
เป็นจุ่มไหมเนาะ
จุ่มนี่จักดอก สี่ดอก นอนทากันนะ
ต่อไปอีกไหมครับ
ใส่กระตากัน
สองดอกพี่น้อง ดอกนั้นไม่แซ่บอาลาดเลยผม โอ้ย
เอ้ย
เต็มคาราเบลเลยแบบ
อีกสองดอกจ้า โอ้ย พี่น้อง
ผึ้งน้ำอ้อยครับผม น้ำอ้อย
แกงแซ่บคือกันเนาะ
โอ้ย แซ่บนะครับนี่
หอมจ้ะ
สีก็สวย โอ้ย แม่แซมทางผมเป็นจุ่มเลย
สามดอก งามๆ เลย โอ้ ดอกหนึ่ง
โอ้ ทางหลังแม่แซม หลังกระตาแม่นเบิดตัวแม่แซม หมูนี่คือไงฮะสิผู้ แม่นไปเบิดเลยบาด กระตาก่อน โอ้ย เฒ่าดอกเฒ่าก็มีเป็นแม่แซม
เอาแต่ดอกนมมันแหละ
ดอกนมเพิ่น เห็นไหม แต่ดอกเฒ่ามีบ่ดอกนม แต่มันก็มีดอกนมดอกหนึ่ง แม่นบ่
เขาพี่น้อง ออนซอน เขาเบิดละจ้ะ ดอกนี้นมอยู่
เลี้ยงตั้งผีมันไหมแท้ เห็ดละโงกเหลืองครับพี่น้อง
สี่จูมงามๆ เนาะ
แกงหวานๆ แกงแห้งปฏิลม
นั่น แม่นอีหลี คือเกาะได้ดีแท้
แจ้งมากำลังพอ
จ้ะ แมงกินให้เกาะเลย
พ้ออีกแล้วครับ ไปอยู่หมามาพ้ออยู่หม่องเก่าเนาะแม่แซม
จ้ะ ดอกงามๆ เลย ดอกนึง
ดอกหนึ่ง ดอกครับพี่น้อง ติดกันเลย ครับผม พ้ออีกแล้วครับ
โอ้ย ขาใหญ่ เกือบตัวนี้ เกือบคอหัก
หมู่นี่ก็หลายดอกอยู่นะ
จ้ะ อีกดอกนึง
นี่ครับ อันนี้ก็ เอ้ย ดอกกำลังงามๆ แกงหวานๆ พี่น้อง ขาขาวจุนพูน แนมหายากขนาด แต่เห็นดอกหนึ่งไคแน่เนาะแม่แซมเนาะ
จ้ะ
พอได้แนมเบิ่งหมู่มันครับ นี่ เต็มกำมือพี่น้อง ข้างกับดอกมาหันนี่ครับ ที่มันคนละทางกันเนาะ
จ้ะ
โอ้ย มักแต่ขาเพิ่นนี่แหละ
ขาขาวๆ อวบๆ เนาะ
เมื่อนี้บ่าวคอนจะได้เฮ็ดเด้นี่ หวานๆ จักบาท คู่ครับผม งามๆ เลยสองดอก นี่ครับดอกหนึ่ง
ขาใหญ่ๆ อวบๆ เลย
ใส่มือแม่แซมอีกดอกหนึ่ง
ใส่ อุ้ย
เหยียบเลย
เกือบเหยียบ
ดอกหนึ่ง
ตีละ
ใบไม้ สอง ใบไม้หนาเนาะ
เห็น นี่ดอกหนึ่ง
ใบไม้เพิ่นหนาแนมยากครับผม แพ็คคู่เลยครับ พี่แม่แซมดอกหนึ่ง ดอกเพิ่นยังน้อยๆ อยู่เนาะ
จ้ะ ยังยาก
ครับพี่น้อง ครับพี่น้อง
ออนซอนเลยจ้ะพี่น้อง เกิดเรียงโพนไปเลยเนาะ
เรียงโพน
ยาวไปเลยจ้ะ
เบาๆ เบาๆ คนมาหลาย
พี่น้องเฮาก็มาหลาย แต่ว่าก็ได้ทุกคนเลยเนาะ
แม่นครับ นิ่งๆ นิ่งๆ
นี่จ้ะพี่น้อง ดอกนี่ ขาอวบๆ เลย โอ้ย ว่ามันนางสาวไทยอยู่ดอกนี่
ขาเหงาแล้วเนาะ
จ้ะ อีกสองดอกจ้ะ โพนเดียวกันเนาะ
แม่นครับ จุ่มนี่เจ็ดดอกครับ
ดอกน้อย ดอกน้อย
มันแหกเพิ่งเขาขนาดนั้นเลยครับ
จ้ะ
ข้าวดงล้วน
ๆ เห็ดละโงกเห็นแต่ดอก เห็ดละโงกเห็นสี่ห้าดอกเนาะ
แม่น
ดอกน้อยๆ
แต่บ่ค่อยได้ถ่ายเนาะ เห็ดละโงก
จ้ะ
ครับพี่น้อง ดอกหนึ่งท่าน
ไปละ เบิดบ่
หมดแล้ว ดอกใหญ่ดอกหนึ่งเด้อแม่ครับ
ใกล้ๆ กันก็แนมบ่เห็น
เห็ดตุปุเนาะ
จ้ะ
สามสี่ดอกครับพี่น้อง
โอ้ย มีแซมเห็ดหัวขาดบ่พอนี่
หัวหลุด
หัวหลุดเลย
ตัวบ่หลุดไปละ
อ๋อ จ้ะพี่น้อง
ดอกน้อยเพิ่นยังมีอยู่
นี่เด้อ
มันไม่ใช่เห็ดเผิ้งเขาน้อยมัน
แม่น เผิ้งเขาน้อยเกิดนำกัน
เกิดเขาดง
ดอกใหญ่
ว้าโถ หมานลายกอกถึงมันทั้งน้อยทั้งใหญ่ สี่ดอกครับพี่น้อง
ยังหลงเหลือเนาะ
เป็นหกหลายแนมเนี่ย
โฮมเก่าเฮาหาแม่นบ่
แม่น
แต่ว่ามันหาดีเลย เหลืออยู่จ้ะพี่น้อง
โอ้ ใบตองมันสูงเนาะ
ดี มันมีดอกหนึ่ง ดอก อยู่ฝั่งเขาสิ
นี่ดิ ข้างนี้นี่
ใช่ บ่เห็นเลยนี่ เห็นแต่ละ
หลีดีขนาดเนาะ
เห็นแต่ฝั่ง
เต็มกำมือเลยครับพี่น้อง สามดอกครับพี่น้อง
ได้ 10 แล้วเนาะ หอมนี่ 10 ดอกละ
เนี่ยบ่เห็นเพิ่นอยู่ข้างกัน โอ้ย พี่น้องดอก
ขาใหญ่ๆ อวบๆ จ้ะ
ดอกนี้ก็งามคือกันครับพี่น้อง ห้าดอกครับ โอ้ย อยู่ติดทางเลยครับพี่น้อง มีบ่าวคอนสิถ่ายให้เบิ่งทาง <laughs> แม่แซมเก็บ เกิดข้างทาง
คนขี่รถกายเด้
พี่น้องกลุ่มนี้
เอาดอกได้ดี
ดึงมาเลยแม่แซม มีดในกระเป๋า
โอ้ย
ขี่รถมาพ้อข้างทางเนาะ
จ้า แม่แซมเก็บเห็ดแล้วจ้ะ อุ้ย ออนซอนคักจ้ะพี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะ บ่ได้ตัดตีนเพิ่นเนาะ
ครับผม ก็ได้เวลาอวยกลับบ้านแล้วครับ ไปเบิ่งผลงานนำกันเลยครับ มื้อนี้เฮาเปลี่ยนหมายมาบ้านสังหอมครับ ที่โชคสิหมานไปเลยครับ ไปเบิ่งลุ้นนำกันแม่แซมเลยครับผม เป็นไดเนาะแม่แซมทางนั้น
หมานสุดยอดจ้ะพี่น้อง
ปาด คือเป็นดำๆ เลยบาด
เห็ดเผิ้งขาวดงจ้า
โอ้ย
เต็มกะต่าเลยจ้ะ
ปาด กะต่านี่กะต่าใหญ่เด้อครับพี่น้อง ถ้าแม่แซมกะต่าน้อย เฮาบ่ได้ใส่เนาะ
จ้ะ เอามา
มื้อนี้สองตา เพิ่นได้หลายครับ เอาออกจากกะต่าน้อยมาใส่ตาใหญ่เลยครับผม เต็มเลยครับ มีแต่ดงล้วนๆ เลยครับวันนี้ โอ้ย มันแบบอลังการขนาดครับผม พี่น้อง ดอกมันบ่าวคอนให้เบิ่ง ว้าย เป็นตาหวานแฮงแท้
แกงหวาน
แกงหวานเด้ <laughs> สุดยอดเลยเนาะแม่แซมเนาะ
จ้า
การรอคอยครับผม สุดยอดมากๆ ครับ บ่าวคอนขอขอบพระคุณหลายๆ เด้อครับ เอฟซีทุกท่านครับ ที่เข้ามารับชมบ่าวคอนลูกอีสานนะครับ ขอบพระคุณหลายๆ ครับ ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะครับเนาะ บ่าวคอนก็ขอฝากไว้อีกครับคลิปหนึ่งครับ ฝากพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอาเบิดทุกผู้ทุกคนครับ เอฟซีในประเทศและต่างประเทศเนาะครับเนาะ ซอยมากดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวคอนลูกอีสานนี่เด้อครับ เพราะบ่าวคอนลูกอีสานเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ บ่าวคอนลูกอีสานครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดี